สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กนะคะ มาร้องเพลงร่วมกับครูติ๊กก่อนนะคะ เพลงแมงมุมลายตัวนั้น แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว ภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ
Itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out come the sunshine and dried up all the rain. And the itsy bitsy spider climbed up the spout again.
วันนี้บ้านครูติ๊กฝนตกนะคะ เอาล่ะ วันนี้คุณครูติ๊กก็จะมาชวนเด็กๆ วาดภาพฝนตกกันดีไหมคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ลองลากเส้นฝนตก การลากเส้นฝนตกจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลย อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ คือกระดาษและสีเทียนค่ะ ไปดูกัน ขั้นตอนแรกเด็กๆจะต้องจับสีเทียนให้ถูกต้องนะคะ แล้วจุดลงบนกระดาษแล้วลากลงมา จุด ลากลง จุดเส้น ลากลงมา จุดด้านบนแล้วลากลงมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นตรงนะคะ เด็กๆจุดลากลงมาเช่นนี้เรื่อยๆนะคะ เริ่มเส้นใหม่ จุดลากลงมาเส้นใหม่ จุดลากลงมา จุดแล้วลากลงมา เด็กๆพยายามใช้แรงมือของตนเอง ให้กดให้สีเข้มๆนะคะ ยิ่งเด็กๆลงแรงหนักเท่าไหร่ สีก็จะเข้มและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ถูกต้องนะคะ แล้วจุดลงบนกระดาษแล้วลากลงมา จุด ลากลง จุดเส้น ลากลงมา จุดด้านบนแล้วลากลงมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นตรงนะคะ เด็กๆจุดลากลงมาเช่นนี้เรื่อยๆนะคะ เริ่มเส้นใหม่ จุดลากลงมาเส้นใหม่ จุดลากลงมา จุดแล้วลากลงมา เด็กๆพยายามใช้แรงมือของตนเอง ให้กดให้สีเข้มๆนะคะ ยิ่งเด็กๆลงแรงหนักเท่าไหร่ สีก็จะเข้มและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เส้นฝนตกง่ายไหมเอ่ย คุณครูติ๊กเชื่อว่าเด็กๆก็จะสามารถทำได้เองที่บ้านอย่าลืมวาดเส้นฝนตกส่งมาให้ครูติ๊กดูนะคะ
แล้วอย่า
สำหรับวันนี้ครูติ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย